สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนสำหรับในบทเรียนนี้นะครับ เราจะมาเรียนการสร้างผ้าปูโต๊ะกันนะฮะอย่างที่เห็นในภาพนะครับ ก็คือเป็นผ้ามีลวดลายนะฮะแล้วก็มีลักษณะการคลุมที่เหมือนกับผ้าจริง ๆ เลยนะฮะเหมือนกับผ้าจริงๆคลุมเข้าไปเลยนะฮะ เราจะทำยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับ เรามาที่งาน 3D Max ตัวนี้นะครับ จากนั้นครูจะนำเข้าไฟล์ที่ครูเคยสร้างเอาไว้นะครับนำเข้าโดยวิธีไหนฮะไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไป import นะครับ import ตรงนี้เราก็ไปตัวเลือก merge ตัวนี้นะฮะ คลิกเสร็จนะครับ ก็ไปหาสถานที่ที่เราสร้างงานเก็บไว้นะครับ สักครู่นะฮะ ได้แล้วครับตรงนี้ฮะ จากนั้นครูขอเลือกเล็กน้อยนะฮะ เราก็จะได้ ไฟล์นะฮะที่เป็น ภาพโต๊ะนะครับมานะฮะ เดี๋ยวขอปรับมันอีกสักเล็กน้อยนะฮะ ได้ไฟล์ที่เป็นภาพ โต๊ะที่ครู สร้างเอาไว้นะฮะ ภาพ Perspective ก็เช่นกันครับนี่นะฮะ ปรับเข้ามา ปรับมุมมองเล็กน้อยนะฮะ นะฮะ ต่อมานะครับอย่างนี้ ต่อมาครูจะ สร้างส่วนที่จะเป็นผืนผ้านะครับวัสดุที่จะมาทำเป็นผ้าเพื่อที่จะมาคลุมโต๊ะเลยนะฮะ เริ่มต้นนะครับ ครูจะไปที่ plan ตรงนี้ครับ plan จากนั้นนะครับ ครูจะไปตั้งค่านะฮะของ length นะฮะ length seg กับ y seg ตัวนี้นะครับ เอาเป็น 50 กับ 50 นะครับ โดยประมาณนะฮะ 50 กับ 50 enter นิดหนึ่ง จากนั้นครูก็จะมาสร้างใน viewport top นะครับ เพื่อจะกำหนดเพื่อจะให้มันครอบคลุมตัว top ของโต๊ะของเรานะฮะ สร้างเสร็จแล้วเราสามารถขยับได้ด้วยนะฮะ ขยับไปซ้ายขวาแล้วแต่เรานะฮะ คราวนี้นะครับ เราก็จะดึงนะฮะ เราก็จะใช้ คำสั่งดึง ตัวที่จะเป็นผ้าเนี่ยขึ้นมาด้านบนนะฮะ ขึ้นมาเหนือส่วน top ของโต๊ะนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะหาลวดลายเพื่อจะมาใส่ นะฮะในตัวผ้าตรงนี้ก่อนนะครับ การเรียกเอา material ขึ้นมาใช้นะครับ material ที่เราจะใส่เข้าไปในผ้า เราก็กด ตัว M ที่คีย์บอร์ดนะฮะ ตัว M จากนั้นขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะไป หานะครับตัวที่เป็นวัสดุนะครับที่จะมาใส่ผ้าของเราโดยเลือกสล็อตแรกตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ครูก็จะไปเลือก ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วน base color นะฮะ คลิกเลือกเสร็จปุ๊บครูจะไปหาคำว่า bitmap นะครับ นี่นะฮะ bitmap นะฮะ bitmap เสร็จแล้วครูก็ไป เลือกในส่วนที่ครูเตรียมเอาไว้นะฮะ สักครู่นะครับ สมมติครูจะเอาลายนี้แล้วกันนะครับ เอาลายนี้ก็ double click หรือว่าคลิกแล้ว open เลยก็ได้นะฮะ จากนั้นก็ มันก็จะมาอยู่ในตัวกลมๆตรงนี้นะฮะลวดลายก็อยู่ในตัวกลมตรงนี้ใน viewport แรกตรงนี้นะฮะครูก็คลิกค้างไว้แล้วก็ดึงลงมาวางใส่ตัวผ้าตรงนี้เลยนะครับ มันถามว่าจะ replace it หรือว่า rename ก็คือตั้งชื่อใหม่ของ material นี้ ก็คือผมก็ไป replace it เลยก็คือวางทับเข้าไปเลยนะตอนนี้ ตัวลายลวดลายของผ้าเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันละเอียดละเอียดทีหลังนะฮะ ต่อมานะครับ เราก็จะไปตั้งค่าให้ตัว plane เนี่ยนะฮะที่มันยังไม่เป็นผ้าเนี่ยนะฮะกลายเป็นผ้าให้ได้นะครับทำอย่างไรนะครับ หลังจากเลือกไว้แล้วนะฮะเลือกตัว plane ตรงนี้นะฮะเราก็ไปที่ modify นะครับ ไปที่ modify แล้วก็ไปที่ modifier list นะฮะ คลิกเลือกนะครับ ในคำสั่งที่จะทำให้วัตถุกลายเป็นผ้าเราจะไปใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ cloth ครับ cloth ตัวนี้นะฮะ เมื่อเลือก cloth ตัวนี้มาเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็มาตั้งค่าเลยครับ ไปที่ object properties นะฮะ การตั้งค่าวัตถุที่จะมาทำเป็นลักษณะผ้าเนี่ย เราจะมีวัตถุที่เกี่ยวข้องอยู่ 2 ส่วน ส่วนแรกนะฮะก็คือตัว plane ตัวนี้นะฮะ ตัว plane เนี่ยนะฮะ002 ตัวนี้เนี่ยนะฮะ เราก็ ตั้งให้มันเป็น cloth นะฮะเป็น cloth เป็นผ้า แล้วก็ไป preset ตัวนี้เราจะไปเลือกลักษณะของผ้านะครับ ไปเลือกลักษณะของผ้า ครูเอาเป็นอะไรดี เอาเป็น ซาตินก็ได้นะฮะ ลองดูนะฮะ ซาตินนะฮะ จากนั้นส่วนที่2นะครับ เราก็จะต้องไปเลือกไป add object เพื่อจะเลือกวัตถุที่จะให้ตัวผ้านั้นเอามาคลุมนั่นเอง นะฮะ ครูก็จะไปเลือก ตรงนี้นะฮะ สองตัวนี้คือเป็น ส่วนของตัวโต๊ะนั่นเองนะฮะ ตัว top กับตัวขาโต๊ะนั่นเองนะครับครูก็ add เข้าไปนะฮะ นี่นะฮะ เป็นโต๊ะสองตัวตรงนี้ แล้วครูก็ไปตั้งตัวนี้ครับ collision object collision object ก็หมายถึงว่าเป็นวัตถุที่ตัวผ้าจะไปชน แล้วก็เกิด รอยการคลุมเข้าไปนั่นเองนะฮะ เมื่อตั้งได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็โอเคครับ โอเคเสร็จเราก็ไปที่ simulate ตัวนี้เลยครับ โปรแกรมมันก็จะทำหน้าที่ให้นะฮะสังเกตมันจะมีตัว สีเขียวรันตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัวผ้ามันก็จะค่อยๆ หุ้มเข้าไปนะฮะค่อยๆหล่นหุ้มเข้าไป นะฮะที่ ตัว top ของโต๊ะนะฮะเริ่มหุ้มเข้าไปแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ หุ้มเข้าไปแล้ว ทีนี้หลายคนถามว่าแล้วถ้าเกิดตัวเขียวเนี่ยมันวิ่งจนเต็มเนี่ยแต่ผ้ามันยังหุ้มได้แค่นี้อยู่นะฮะเราก็ไปที่ ตัวนี้ครับ Simulate Local ตัวนี้นะฮะคลิกตัวนี้ต่อครับ มันก็จะทำการ ดำเนินการต่อให้เราจนจบนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็รอสักครู่นะครับขั้นตอนนี้ นะฮะปลายก็ทิ้งลงมาเรื่อยๆแล้วเห็นไหมฮะตรงปลายทิ้งลงมาเรื่อยๆแล้วใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า ยังอีกนิดเดียวนะฮะตรงปลายนี่อีกนิดเดียว นะฮะปลายส่วนนี้ก็มาเรื่อยๆนะฮะ อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะครับเพื่อให้ได้ผลที่สวยนะฮะก็ต้องรอนิดนึงนะครับ หยุดยัง น่าจะใกล้จะหยุดแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเสร็จแล้วนะครับ ใน ขั้นตอนตรงนี้นะฮะ ขั้นตอนของการที่เอาผ้ามาคลุมตรงนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ viewport ใหญ่กันนะฮะ alternate W นะครับ ตรงนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองหมุนดูก็ได้นะฮะ นี่นะฮะหมุนดูนะฮะ ก็จะได้ตัว ผ้าคลุมโต๊ะมาเรียบร้อยแล้วนะฮะหมุนดู มุมที่ต้องการนะครับ ต่อมา ถ้าใครขั้นตอนนี้ใครอยากจะ render นะฮะก็ render ได้เลยนะฮะ render ก็ใช้ อุปกรณ์ใช้คำสั่งที่มีอยู่ในเครื่องของเรานะครับในโปรแกรมว่าเราลงตัวไอ้ plugin render ไว้ตัวไหนบ้างนั่นเองนะฮะ ครับตอนนี้ก็ ทำการ render เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะออกมา ดังภาพที่เห็นนะฮะก็ใครที่สนใจนะครับในบทเรียนนี้ก็ลองไปทบทวนนะครับศึกษาดูได้นะครับก็ คงจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ